พัฒนา 7 ข้อนี้ คุณจะเป็นผู้หญิงมีระดับหรือ classy แน่นอน ผู้หญิงมีระดับเสน่ห์ที่เหนือกว่าความสวย บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจเสน่ห์ที่แท้จริงของผู้หญิงที่มีระดับ หรือที่เรียกกันว่า classy ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก แต่เป็นการสะท้อนถึงความมั่นใจ ความสง่างาม และความมีคุณค่าจากภายใน ผู้หญิงที่มีระดับไม่ได้เกิดมาพร้อมกับคุณสมบัติเหล่านี้ แต่เป็นผลมาจากการที่เธอนั้นพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง พวกเธอคือผู้หญิงที่รู้จักตัวเอง รู้จักใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และสร้างความสัมพันธ์อันงดงาม ลักษณะของผู้หญิงมีระดับข้อที่ 1 EQ สูง มีทัศนคติที่ดี ผู้หญิงที่มี EQ สูง สามารถเข้าใจและจัดการกับอารมณ์ของตนเอง และผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เธอไม่เพียงแต่ฟังอย่างตั้งใจ และแสดงความเห็นอกเห็นใจเมื่อผู้อื่นเผชิญกับปัญหา แต่เธอยังสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเอง ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจ และการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม เช่น แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่กดดัน เธอก็ยังสามารถรักษาความสงบ และแก้ไขปัญหาได้อย่างมีสติ หรือแม้แต่เมื่อถูกวิจารณ์ เธอก็ยังสามารถรับฟังปัญหา รับฟังอย่างเปิดใจ และตอบสนองอย่างเหมาะสม โดยไม่ใช้อารมณ์เป็นตัวนำ ข้อที่ 2 พวกเธอมีความนับถือตัวเอง เพราะพวกเธอรู้จักตัวเองดี เธอเข้าใจจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง และเธอไม่รู้สึกจำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ตัวอย่างในที่นี้ก็คือ การเลือกทำสิ่งที่เธอรักและเหมาะสมกับตัวเอง แทนที่จะทำตามแฟชั่นที่มันไม่เข้ากับเธอข้อที่ 3 มีความรับผิดชอบ การเป็นผู้หญิงที่มีระดับนั้น มักมาพร้อมกับความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และคำพูด ข้อที่ 4 มีความดูแพง ไม่ตัดสินผู้คน เธอมีความมั่นใจในตัวเอง และไม่ต้องการแสดงออกด้วยการวิจารณ์คนอื่น ตัวอย่างเช่น การยิ้มแย้มและการพูดคุยอย่างเป็นมิตร กับทุกคน ทุกระดับไม่ว่าเป็นคนมีฐานะ หรือสถานะใด เธอก็ให้ความเท่าเทียมเสมอกัน เธอไม่ตัดสินหรือดูถูกผู้คน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเด็กเสิร์ฟ พนักงาน เธอสามารถปฏิบัติเท่าเทียมกัน ข้อ 5 ไม่ชอบอยู่ในวงสังคมนินทา ไม่วิจารณ์ เธอหลีกเลี่ยงการร่วมวงสนทนาในเรื่องที่ไม่สร้างสรรค์ หรือทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่ดี ตัวอย่างเช่น เธอเปลี่ยนหัวข้อการสนทนา หรือออกจากการสนทนานั้นเมื่อกำลังจะเกิดการนินทาขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในวงสังคมนินทา หรือไม่ต้องฝืนเพื่ออยากจะเป็นที่รักของคนอื่น นี่คือผู้หญิงคลาสซี่ ข้อ 6 ชอบความสงบ การออกกำลังกาย การอ่านหนังสือ การทำสมาธิ ซึ่งเป็นการพัฒนาตนเองเหล่านี้ เธอให้ความสำคัญกับเวลาส่วนตัว และการดูแลสุขภาพจิต สุขภาพร่างกายของตัวเอง ตัวอย่างเช่น การเข้าคลาสโยคะ หรือการอ่านหนังสือที่เสริมสร้างจิตใจ เชื่อว่าผู้ฟังก็กำลังเป็นผู้หญิง classy อยู่นะ เพราะว่าผู้ฟังกำลังตั้งใจฟังอย่างเข้าถึงและมีความสุข ข้อ 7 มีความน่าค้นหา พวกเธอมีความลึกลับที่ทำให้คนอื่นอยากรู้จักมากขึ้น ตัวอย่างเช่น การมีความสนใจในหลาย ๆ ด้าน เช่นศิลปะ วรรณกรรม และการเดินทาง ซึ่งทำให้เธอมีเรื่องราวที่น่าสนใจ ข้อ 8 เธอดูมีเสน่ห์และน่าดึงดูด เสน่ห์ของเธอจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์จำไว้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีรูปลักษณ์อย่างไร แต่คุณมีเสน่ห์ที่ดึงดูดได้ เพราะมันแสดงออกถึงการมั่นใจและมีความสุขในชีวิตที่มันออกมาจากภายในของตัวคุณ ตัวอย่างเช่น คุณใช้ภาษาที่เปิดกว้าง และก็ยิ้มอย่างจริงใจ ข้อ 9 มีความมั่นคง เสถียรในอารมณ์ เธอสามารถจัดการกับความเครียดและอารมณ์ได้ดี ตัวอย่างเช่น การไม่ตอบสนองด้วยอารมณ์เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่บีบคั้นหรือยากลำบาก แต่พวกเธอเลือกที่จะคิดและวางแผนอย่างมีสติ ข้อ 10 มีความเด็ดเดี่ยวและเป็นผู้นำ เธอกล้าที่จะแสดงออกและตัดสินใจในสถานการณ์ที่ท้าทาย ตัวอย่างเช่น การเป็นผู้นำในโปรเจกต์ที่ทำงาน หรือการสนับสนุนทีมเมื่อเกิดปัญหา เธอให้คำปรึกษาด้วยความเป็นผู้นำ ข้อ 11 มีความอ่อนน้อมอ่อนโยนในความเป็นสตรี ผู้หญิงมีเสน่ห์หรือ classy ไม่ใช่ว่าเธอแข็งแกร่งหรือเข้มแข็งดุจผู้ชายอย่างเดียว แต่เธอมีความอ่อนหวาน มีความอ่อนน้อมอ่อนโยนด้วย นั่นคือแสดงถึง masculine และ feminine ในตัวของเธอ เธอไม่ต้องการแสดงอำนาจ แต่มีความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ตัวอย่างเช่น การให้คำปรึกษาและสนับสนุนเพื่อนหรือคนในครอบครัว เมื่อพวกเขาต้องการความช่วยเหลือ ข้อ 12 มีความพึ่งพาตนเองสูง เธอสามารถดูแลตัวเองได้ทั้งทางการเงิน อารมณ์ ตัวอย่างเช่น เธอมีอาชีพที่มั่นคงและสามารถจัดการกับปัญหาชีวิตได้ด้วยตัวเอง ข้อ 13 มีรสนิยมการแต่งตัวที่ดูดีดูแพง การที่จะดูดีหรือดูแพงนั้น ไม่จำเป็นต้องใช้แบรนด์เนมหรือของที่ราคาแพง แต่เธอเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับตนเอง และมีสไตล์ที่โดดเด่น ตัวอย่าง เช่น การเลือกใช้ชุดที่เข้ากับรูปร่าง และทำให้เธอรู้สึกดี รู้สึกสง่างาม แทนที่จะใส่ตามเทรนด์หรือว่าแฟชั่น ข้อ 14 มีความสุข มีอิสระในการใช้ชีวิตของตนเอง เธอเลือกที่จะใช้ชีวิตตามแบบที่ต้องการ และไม่ถูกกดดัน ถูกบงการจากสังคม คุณชอบไหมล่ะคะชีวิตแบบนี้ เธอมีความสุขกับความเป็นอิสระ ไม่ขึ้นตรงกับแฟนหรือคนรัก เธอใช้ชีวิตอย่างมีชีวิตชีวา ไม่มีหรอกคำว่าตามหึงหวงแฟน เธอรู้จักรักและเคารพตนเอง และคนที่เธอคบด้วย ตัวอย่างเช่น เธอสามารถเดินทางคนเดียวหรือทำกิจกรรมที่เธอรักโดยที่ไม่ต้องรอคนอื่น เธอไม่ทำงานที่เธอไม่สะดวกใจ เธอกล้าปฏิเสธ สิ่งที่ไม่ใช่ สิ่งที่ไม่คู่ควร หรือต่ำกว่ามาตรฐานของเธอ และนี่คือ 7 ข้อที่จะพาคุณไปพัฒนาตนเองให้ดู classy และมีระดับ การพัฒนาตนเองให้ดู classy และมีระดับนั้นขึ้นอยู่กับการฝึกฝนและการเรียนรู้ในหลาย ๆ ด้าน ข้อที่ 1 การพัฒนาบุคลิกภาพ การพูดจาอย่างสุภาพ แสดงออกอย่างสง่างาม การแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล การรับฟังอย่างตั้งใจ ข้อที่ 2 การพัฒนาความรู้และทักษะ เช่น การอ่านหนังสือ การเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ เพื่อกระตุ้นให้สมองพัฒนาและฉลาดขึ้นเรื่อยๆ การติดตามข่าวสาร การพัฒนาภาษาต่างประเทศ ข้อที่ 3 การพัฒนาความสง่างามและความเป็นหญิง เช่น การแต่งกาย การแต่งหน้า คุณสามารถเรียนแต่งหน้าหรือการปรับลุคให้ดูดีดูเข้ากับตนเองได้ การดูแลตัวเอง การเคลื่อนไหวอย่างสง่างาม ข้อที่ 4 การพัฒนาจิตใจทำด้วยการฝึกสมาธิ ฝึกเป็นคนคิดบวก เปลี่ยนทัศนคติใหม่ การให้กำลังใจตัวเอง ข้อ 5 การสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ เริ่มด้วยการสร้างเครือข่าย เข้าชมรม หรือการช่วยเหลือผู้อื่น ข้อที่ 6 การพัฒนาศิลปะและความงาม ก็อย่างเช่น การเรียนศิลปะ การเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ต่างๆ ข้อที่ 7 การสร้างภาพลักษณ์ หรือการสร้างแบรนด์ของตัวเอง โดยการใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ การเป็นต้นแบบใช้ความรู้ต่างๆ ที่ท่านผู้ฟังได้ศึกษาหาความรู้มา สามารถนำมาแบ่งปันเพื่อนๆ และก็สร้างแบรนด์ของตนเองได้ การพัฒนาตนเองให้ดูดีหรือ classy นั้น เป็นกระบวนการที่ต่อเนื่อง อย่าพยายามเลียนแบบผู้อื่น พัฒนาตัวเองในแบบที่เป็นตัวเอง มีความสุขกับชีวิต อย่าเครียดกับการพยายามดูเป็นผู้หญิงที่อยากจะดูดีจนเกินไป เพราะมันฝืนธรรมชาติของคุณ และอย่าลืมนะคะว่าการเป็นผู้หญิงที่ดีหรือ classy คือการที่คุณนั้นมีความมั่นใจและเป็นธรรมชาติในแบบของคุณ อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ให้เวลาพักผ่อน และทำสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยนะ สรุปผู้หญิงที่มีระดับ คือผู้หญิงที่รู้จักตัวเอง มีความมั่นใจ และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า เธอไม่พยายามเลียนแบบใคร แต่เลือกที่จะเป็นตัวเอง เธอมีความสุขกับชีวิต ไม่ยึดติดกับความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่เอาคำวิจารณ์ของผู้อื่นมาทำให้ตนเองรู้สึกแย่ และเธอพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น เธอใส่ใจกับการแต่งตัว การพูดจา และมารยาท เธอไม่จำเป็นต้องหรูหรา แต่เธอเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเอง เธอคือผู้หญิงที่สวยจากภายใน มีเสน่ห์ มีความมั่นใจ และมีความสง่างาม น่าดึงดูดใจ ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะ คุณคิดว่าการเป็นผู้หญิง classy นั้นยากเกินไปไหม แล้วคุณคิดว่าการเป็นผู้หญิงมีระดับทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรือเปล่า แบ่งปันความคิดเห็นของคุณลงในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง